เลข
สิซื้อหมดสุโตนะ
ห้วยวานฝันคักอยู่นั่นแหล้ว เลขคูณ บอกหมู่ถามในบ้านก็ว่าเลขตัวนี้แหล้ว เพราะว่าเจ้าของซื้อตัวนี้เด้
ตัวใด
ก็ซื้อ 54 นี่แหล้ว
เขาก็ซื้อ
สี่
454 แล้วนะ
ซื้อ
เพราะว่ามันเฮาอยู่กลางเลยเด้
454 เออ ซื้อ 454 464
เอาขึ้นหัวมันแล้ว เอามันตัวกลมๆ
เลขมีจักตัวก็เลขรถอีเขียว
สี่ตัว
สี่ตัว
45
54 58
เออ 54 58
เอาตัวนี้
54 58 เอ้า นอนอู่แล้วลูกพี่ข้อย
54 เอาซื้อหรือบ่ 54
ฮะ โอ้ย มันสิไปซื้อยากเนาะ ซื้อฮอดเวลาบ่าย 3 ก็ซื้อได้ 54 บ่มีในสมองจะมือเลย
ซุมเฮาซื้อแล้ว เฮาสิเฮ็ดจั่งใดดีซั่นนี่บัดนี้
โอ้ย ก็อย่าไปประมาท มันก็ทั้งบนทั้งล่างอยู่เนาะ หาเว้า
บ่ เฮาจะถอยราคามันลงซั่นนี่บัดนี้จั่งใด
ไปถอยแม่ ข้อยบ่ถอยเด้อ <laughs> ถอยรถเจ้า
สองจิตสองใจเลยเจ้านั่นน่ะ
6,000 5-6,000 อยู่เด้อเฒ่า
แล้วเฮ็ดได้บ่ได้ มันเลยออกตัวขืนนี่ที่มันปวดหลาย
ว่าขืนสิแล้วมันจั่งถืก
ถืกคือหยัง ถืกเขากิน <laughs> มันเต้นสิได้หลาย มันได้น้อย <laughs> ขืนไปซื้อตัวใหม่แหม
ข้อยว่าข้อยสิถืกเลขอยู่งวดนี้ ข้อยลัทธิข้อยฝันดีนะ
มื้อคืนนี่ฝันดีบ่
ฝันว่าจั่งใด
ดี บ่ มันจำบ่ได้ แต่ว่าดี มีดีมาซุมื้อ มีแต่มื้อดีๆ บ่ฝันร้าย
แต่ว่าแต่กี้บ่เคยฝันเป็นเลขหรอกนะ ปีนี้มันเป็นฝันเป็นเลข แต่กี้ฝันบ่เป็นเลข
ตาพัดเลขออกมา มีฝันทีเดียวนั่นล่ะ บ่ฝันต่อไปอีก ก็ฝันเท่านั้นล่ะ ฝันก็ได้ ฝันว่า
แต่ว่ายอดเงินวัดบ้านน้อยเฮานี่อย่าประมาท
ซื้อไว้อยู่
เท่าใด
19 นี่
19 บ่ ยอดเงิน
เลขดังเขา
อันหนูก็เลย หนูก็จกอันนั้นได้มื้อหนูอันเอาไปถวายเพิ่นก็จกได้ 19 ดีนะ
แต่ว่าเลขดังว่าซั่นนี่นะ มาแต่หันเด้
19 ไปซื้อแล้ว ซื้ออยู่หั่นบ่
ซื้อหั่นล่ะ ซื้อบ่หลายโตดอก
19
เลขอันอยู่ในยอดอยู่ในบ้านเท่าใดก่อ
อยู่ในบ้านนั่น ยอดเงินบ้าน
207,000 แม่นบ่ สอง บ่ บ่ บ่แม่น 207,100
นั่นน่ะ ปู่ลงจักว่า
โอ๊ย 207,244 244
อาจารย์สิบ่รู้จักอยู่ว่า
จักเขาก็บ่ซื้อดอก เขาบ่ได้เป็นเรื่องเอาจริงเอาจังคือเฮาเนาะ
ได้ยินเขาว่าเท่าใดดอก เลขยอดเงินในบ้านนี่
ว่า 200,000 เบิ่งอยู่ในเฟซ ข้อยเห็นเขาลงเฟซ 207,244 นั่นน่ะ เห็นลงใน
ก็ได้ยินว่าคือ
เออ สี่
เฟซซุมพวกกรรมการในบ้านนั่นล่ะ
44 มันซื้อสิซื้อ 19 กับ 54 นั่นเอง
ก็นั่นล่ะ ก็เสียดายตัวนี้ลืมคิดต่อ
โอ้ย มันซื้อได้ดอกตา มันฮอดเวลาใดก็ซื้อได้ตัวนี้ บ่มีไผนั่น เดี๋ยวข่อยลงยูทูบบัก โค้งสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ มื้อนี้ล่ะสิเป็นมื้อไชโย วันก็มาเก็บต้นเงินนั่นมาวัด ยอดเงิน ยอดเงินก็ลงท้ายด้วย 191 วันก็มาลำถวายปู่ย่าอยู่นี่ล่ะ ก็ได้เสี่ยงไผเสี่ยงมัน ก็เลยบ่ลงครับ ยูทูบ ผมก็เลยบ่ลงเลขให้ เพราะว่ามันสับสน มันสิให้ FC สับสน ตัวเลขของผมนั่น ที่ผมฟันโค้งสุดท้ายของงวดนี้กับเลขครูบาอยู่หนองคายที่ขึ้นไปเอามื้อนั้นก็เป็นเลขไอ้ นี่ครับ เลขครูบาอยู่หนองคาย เลขครูบาวัดป่า 750 แต่ว่าเลขของอันแอดมินนี่ เป็นตัวนี้เด้อครับนี่ 14 18 52 54 ครับ เน้นอยู่ที่ 52 กับ 54 นะครับ งวดนี้ มาขออยู่นี่ยามใดแม่นยามนั้นเด้อครับเด้อ เลขมาขอนำปู่นำย่าอยู่นี่ยามใดก็ได้คู่เทื่อ เพิ่นให้โชคมาอยู่ตลอดเด้อครับเด้อ <coughs> เอา คลิปนี้ก็เป็นคลิปโค้งสุดท้ายแล้วเด้อครับเด้อ มื้อนี้คลิปของโค้งสุดท้ายแล้วก็ให้ FC เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ผู้ใดมีโชคมีลาภแล้วก็จั่งค่อยคอมเมนต์มาบอกเด้อ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ได้ สำหรับผม ผมก็เล่นซื้อแต่ชุดนี้แหละครับ เลขชุดอื่นผมบ่ซื้อ ผมมั่นใจแต่ในตัวเลขเจ้าของกับเลขครูบาเท่านั้น หลังจากนั้นเราก็ไปรอลุ้นกัน บ่าย 3 โมง 4 โมง ก็ได้ไชโยแล้วครับ 3 โมง 4 โมงก็ได้ไชโยแล้ว คลิปนี้ก็ขอไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ เอาไปฟ้าวไปซื้อผู้ใดก็ได้ ให้โชคๆ หมานๆ นำกันครับ สวัสดีครับ